สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ หลุดข้อมูล Avengers Doomsday ที่แบบว่าหลุดทั้งเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ จากที่หลายๆ คนพยายาม inbox เข้ามาสอบถามว่าเออมันมีหลุดเนื้อเรื่องออกมาแล้วพี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ผมเองทำงานให้ลูกค้าอยู่วัน สอง วันมานี้ เลยยังไม่ได้มีโอกาสไล่เรียบเรียงข้อมูลดู แต่พอได้มานั่งรวมข้อมูลแล้ว พบว่าโอ้โหมันน่าสนใจมากๆ และสอดคล้องกันมากๆจาก สี่ ตัวอย่างที่ผ่านมา รวมไปถึงเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่เคยพูดหรือเล่าตัวละครเหล่านี้ออกมาสักครั้งเลยก็คือตัวของ Scarlet Witch Doctor Strange และก็เหล่าแคงครับ นั่นแหละมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก เนื้อหาค่อนข้าง dark มืดมน เหมือนคล้ายๆกับตอนจบของ Infinity War และข้อมูลชุดนี้ถูกอ้างว่ามาจาก X ก่อน และใน X ก็อ้างว่ามาจาก Reddit แล้ว Reddit ก็อ้างว่ามาจาก โฟร์แชร์ อีกทีหนึ่ง ผมก็ตามไปสุดจนเท่านี้แหละ เพราะว่าล่าสุดข้อมูลใน Reddit ก็ถูก Moderator บล็อกหรือลบไปแล้ว มันอาจจะหมายความว่ามีหลายๆส่วนค่อนข้างที่จะตรงประเด็น มีมูลความจริงอยู่ในนั้น ฉะนั้นแล้วเราไปดูข้อมูลพวกนี้กันเลยครับ ตามข้อมูลหลุด leak ที่มีมาทั้งหมดนี้ มันเริ่มต้นด้วย แท้จริงแล้วครับ การล่มสลายของ Multiverse ไม่ได้มาจากแคงแต่เป็นสตีฟโรเจอร์หรือกัปตันอเมริกาที่กลายมาเป็น The First Teaser ของตัวอย่างนี้ที่แนบฉายมาในไฟล์ and As ซึ่งสมเหตุสมผลที่จุดนั้นกับจุดนี้จะตรงกัน และผมเองก็พูดไว้อยู่บ่อยๆ เช่นกันว่าตัวของสตีฟนี่แหละที่จะก่อให้เกิด Incursion มาดูในข้อมูลส่วนนี้กันว่ามันเพิ่มเติมมายังไงบ้าง เขาบอกว่าเมื่อสตีฟย้อนเวลากลับไปในตอนจบของ Endgame และเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เขาได้กระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Chain Reaction หรือลูกโซ่ของการชนกันระหว่างจักรวาล กลายเป็น Incursion ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไทม์ไลน์ที่ถูกแก้ไข เริ่มที่จะพุ่งเข้าชนกัน นี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับทางค่ายที่วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะนำตัวของคริสอีแวนกลับมา และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาน่าจะมีบทบาทสำคัญมากๆ หลังจากที่เปิด Official ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาครับ จากเหตุการณ์นั้นเหยื่อที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดของการกระทำของสตีฟก็คือวิกเตอร์วอนดูมนี่เองครับ Dr Doom ในเวอร์ชันนี้ หรือในเวอร์ชันของป๋าดีเจมาจากไทม์ไลน์ในอนาคตในศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด เหมือนกับตัวของแคงใน comic เลยครับ เขาปกครองรัฐเวอเรียเป็นราชา เขาแต่งงานกับซู ซึ่งไม่ใช่ซูสตอมอย่างที่เรารู้กัน แต่เป็นซูวอนดูม และมีลูกด้วยกัน สองคน คือแฟรงกินริชาร์ดและวาเลเรียริชาร์ดซึ่งเป็นคนเล็กและเป็นลูกผู้หญิงนั่นเอง วิกเตอร์วอนดูมครับ ค้นพบ multiverse แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ Incursion ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของสตีฟได้กวาดล้างจักรวาลของเขาให้หายวับไปจนสิ้นทั้งลูกเมีย อาณาจักรหายวับไปหมด สิ่งนี้เน้นย้ำถึงเรื่องราวส่วนตัวของเขาครับ เขาอาจมาในฐานะผู้โศกเศร้าผู้สูญเสีย ซึ่งจะไม่ใช่ตัวร้ายโดยทั่วไป แต่เปรียบเสมือนพระเจ้าผู้โศกเศร้า ในการที่จะไล่ล่าและแก้แค้นสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ตัวหนังครับผมจะเปิดเรื่องแบบมืดมนในมุมมองจากจักรวาลของ Spider-Man Tobey Maguire ที่กำลังจะล่มสลาย ท้องฟ้าฉีกขาดโลกอีกใบกำลังจะพุ่งเข้ามาชน ในวาระสุดท้ายของจักรวาลโทบี้ครับ เจ้าหน้าที่ ที วี เอ เปิดประตูมิติดึงตัวของ Spider-Man Tobey เพื่อที่จะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ทัน ซึ่งจุดนี้เองครับ อาจจะตีความได้ว่า สไปเดอร์แมนโทบี้อาจจะมีส่วนสำคัญในการที่จะแก้ปัญหานี้ และผมคิดว่าเขาน่าจะมาในฐานะ Anchor Being ของจักรวาลนี้ เหมือนที่ในเนื้อเรื่อง The Kang Dynasty ของผมทาง ที วี เอ นั้นก็ได้ดึงตัวของ Spider-Man Tobey เข้ามาร่วมทีมกับ ที วี เอ เพราะเนื่องจากชายคนนี้เป็น Anchor Being ของจักรวาลนั้นนั่นเอง ฉากการทำลายล้างของจักรวาลของ Spider-Man Tobey ไม่ได้มีดนตรีฮึกเหิมอะไรไม่มีชัยชนะเกิดขึ้น มีแต่ความสูญเสีย เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงภัยคุกคามของ Multiverse จากนั้นครับ Dr. Doom จะฆ่าล้างบางเหล่าสภาแคงหรือ Council of Kang ทั้งหมด อาจจะเป็นแบบว่าต่อเนื่องจาก End Credit ของ Ant-Man Quantumania เลยก็คือกำลังรวมตัวกันอยู่ดีๆ ดูมโผล่มาแล้วตู้มเดียวหายวับไปหมดนี่ก็เป็นการแบบว่าแทนที่แบบสุดโต่งอยู่เหมือนกันนะผมว่าต่อมาครับดูมจะใช้หน้าตาที่เหมือนกับตัวของโทนี่สตาร์คเพื่อปั่นหัวและหลอกลวงเหล่าฮีโร่ดูมมองว่าแคงและคนอื่นๆทำพังกันหมดเขาเชื่อว่าวิธีเดียวที่จะกอบกู้สถานการณ์นี้ได้ก็คือการรวมจักรวาลมาเป็นหนึ่งเดียวหรือกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Battle World นั่นเองและเขาจะขึ้นปกครองเองจุดที่น่าสนใจต่อมาและต้องบอกเลยว่ามันแปลกใหม่สำหรับผมในหลุดเนื้อหานี้ก็คือการคืนชีพให้กับ Scarlet Witch พร้อมกับ Benefit บางอย่างดูมชุบชีวิตวานด้าขึ้นมาโดยใช้พลังของลูกชายของเขาอย่างแฟรงคลินริชาร์ดครับแน่นอนใน เอฟ โฟร์ First Step เราเห็นไปแล้วว่าแฟรงคลินมีความสามารถนี้หลังวานด้าฟื้นขึ้นมาแล้วดูมก็หลอกเธอว่าเขาเป็นคนดีพร้อมกับยื่นข้อเสนอว่าเธอจะได้อยู่กับลูกๆของเธอนะไม่ว่าจะเป็นบิลลี่หรือทอมมี่บน Battle World ถ้าเธอยอมช่วยฉันจากนั้นจะมีเหตุการณ์ เอ วี เอ็กซ์ เกิดขึ้นสงครามระหว่าง X-Men จะปะทะกับเหล่า Avenger ซึ่งจะสอดคล้องกับภาพบอกใบ้ของพี่น้องรุโซหรือเปล่านะโลกจะเหลือเพียงแค่สามใบครับคือ Earth หกหนึ่งหก จักรวาลหลัก Earth แปดสองแปด ของกลุ่ม Fantastic Four และ Earth หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ของเหล่า X-Men นั่นเองจุดนี้ผมยังขัดแย้งอยู่ที่ว่า X-Men Fox ไม่ใช่ Earth หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับโอเคตอนนี้โลกเหลือสามใบ Dr. Doom ครับได้ส่งหุ่นยนต์ Doombot หรือ Sentinel ไปโจมตีคฤหาสน์ X Mansion และป้ายสีว่าฝั่งหกหนึ่งหกเป็นคนทำซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีครั้งนั้นอาจจะเป็นฉากเดียวกันนี้กับตัวอย่างสาม teaser ที่แนบฉายมาเนาะที่เห็นว่ามีขาหุ่นยักษ์ขนาดใหญ่อยู่เบื้องหลังของสกอตซัมเมอร์หรือไซคลอปนั่นเองและในหลุดนี้มันก็ยังต่อเนื่องไปอีกหลังจากการทำลายนี้สิ้นสุดลง Dr. Doom ครับสัญญากับแมกนีโตว่าจะมอบประเทศให้กับเหล่า mutant ซึ่งในหลุดนี้บอกว่ามันจะเป็นเกาะคาเคาที่จะตั้งอยู่ใน Battle World อีกทีทำให้ X-Men ครับเข้าร่วมกับดูมและนำไปสู่สมรภูมิ เอ วี เอ็กซ์ ปะทะกับเหล่า Avenger ในการต่อสู้ดูมได้ขโมยเครื่องเซริโบและใช้พลังของแฟรงคลินริชาร์ดเพื่อจะเปลี่ยนมันเป็นอุปกรณ์ควบคุม multiverse ทางด้านฝั่งโลกีเองครับก็ได้ออกจาก ที วี เอ เพื่อไปคุยกับสตีฟโรเจอร์อาจจะไปแบบว่าฉายโฮโลแกรมไปอะไรประมาณนั้น Dr. Doom ครับฉวยโอกาสบุก ที วี เอ ฆ่าทุกคนตายเรียบและทำลายองค์กรนี้ทิ้งจนสิ้นซากแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีทีมต่อต้านอยู่ใน ที วี เอ แห่งนี้ก็คือทีม Multiversal Avengers ซึ่งประกอบไปด้วย Deadpool Wolverine Gambit เอ็กซ์ ยี่สิบสาม และสไปเดอร์แมนพยายามสู้กับดูมแต่แพ้หมด ถัดมาครับเป็นฉากที่ดูเหมือนจะโหดร้ายบ้าง Dr. Doom ครับได้ดูดกลืนพลังของ The Void จากเซนทรีและฆ่าเซนทรีทิ้ง วานด้าฆ่าจีนเกรย์ Dr. Doom ฆ่าทอต่อหน้าโลกิ เหล่านี้ครับต้องบอกว่ามันดูสุดโต่งมากๆ แต่ก็มีหลายคนคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ในส่วนของ The Void และเซนทรีที่จะถูกฆ่าทิ้ง แต่ฉากของดูมที่ฆ่าทอต่อหน้าโลกิ อันนี้ไม่น่าจะจริง ส่วนของวานด้าและจีนเกรย์เนี่ย อันนี้ผมเองยัง no comment ไปก่อนแล้วกัน ต่อมาครับ หลังจากนั้นก็น่าจะจัดการกับ ที วี เอ และโลกิลงไปได้แล้ว และเหมือนจะสร้าง Battle World ขึ้นมาได้แล้ว เพราะในข้อมูลนี้บอกว่า Dr. Doom ครับจะมีทีมวายร้ายชื่อ The Cabal ประกอบไปด้วย Superior Iron Man กัปตันไฮดรา ไมแอสโตรฮักและคิงธานอสออกไล่ล่าถล่มโลกอื่นๆ เป็นขุมกำลังให้กับ Dr. Doom และเมื่อมันเป็นแบบนั้นแล้วด็อกเตอร์สเตรนจ์ไม่มีทางเลือกครับ เอาเลยได้ตัดสินใจย้ายข้างมาอยู่กับ Dr. Doom ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเลวนะ แต่เพราะความจำเป็นครับ เพื่อที่จะรักษาความเป็นจริงบางส่วนไว้ ดีกว่าสูญสลายไปทั้งหมด เขาเลยได้ก้าวขึ้นมาเป็นมือขวาของ Dr. Doom บน Battle World แห่งนี้ที่สำคัญครับ จุดนี้สอดคล้องกับตัวอย่างหลุดในเดือนที่แล้วเลย ก็คือความเป็นจริงใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ Battle World แห่งนี้จะมีความบิดเบี้ยว และมีสไตล์เป็นยุคกลาง Medieval เหมือนที่ concept art ใบนั้นเผยให้เราได้เห็นตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนั่นเอง แน่นอนครับว่าแข็งหายไป ดูมขึ้นมาแทน นั่งบัลลังก์เป็นพระเจ้าบนอาณาจักรใหม่แห่งนี้ที่ตัวของเขานั้นเคยสูญเสียมันไป และที่สำคัญครับ มีการเปิดเผยครับว่าวิกเตอร์วอนดูมในจักรวาลหลัก ถูกตระกูลสตาร์ครับมาเลี้ยง และตั้งชื่อว่าโทนี่สตาร์กตัวของ Dr. Doom ในเวอร์ชันนี้ที่มาจากศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ครับ รู้เรื่องนี้ดี แต่ปล่อยให้ไทม์ไลน์นั้นดำเนินไปจนกระทั่งสตีฟโรเจอร์นี่แหละที่เป็นคนทำมันพังนั่นเอง ถึงจุดนี้ครับผมโอ้ ผมอยาก back to basic ไปตอน Civil War จังเลย ตอน Civil War เองเนี่ย ตัวของ Steve Rogers เนี่ย ก็ถือว่ามีสัดส่วนใหญ่เหมือนกันนะ ที่ทำให้เกิดการแตกคอกันระหว่างคนในทีม ซึ่งแน่นอนครับว่าหนังเรื่องนั้นพี่น้องรุสโซก็เป็นคนกำกับและหลาย ๆ เรื่อง พี่น้องรุสโซก็เป็นคนกำกับเหมือนเขาพยายามใช้เรื่องถนัดของเขากลับมาทำใหม่อะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการนำ Endgame กลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ที่เราจะได้ดูในปีนี้ก็คือเดือนกันยาเนาะรวมไปถึง The First Teaser ก็ดึงตัวละครอย่าง Steve Rogers มาสร้างปัญหาอีกแล้ว และในตัวอย่างหลุดนี้เขามีน้ำหนักเยอะมากๆ ที่ก่อให้เกิดหายนะใหญ่โตลุกลามมาถึงขั้นนี้ มันฟังดูเหมือนมุกเดิมครับ แต่แน่นอนฟังมาถึงตรงนี้ พวกคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่ามากๆ เมื่อเทียบกับตัวของโทนี่กับสตีฟทะเลาะกัน หรือรวมไปถึงการจัดการธานอสที่พวกเราก็เห็นและคิดว่ามันน่าจะใหญ่มากๆแล้ว ในการที่ลบคนออกไปครึ่งจักรวาล ผมชอบนะพล็อตเรื่องนี้มันดู dark สุดโต่งแกมโกงสูญเสียมีปมเรื่องครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญในหนังแต่ละเรื่องที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวครับจะต้องมีปมครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยอะไรอย่างนี้สรุปก็คือพล็อตเรื่องหลุดนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับเพราะส่วนหนึ่งที่ตรงใจผมก็คือในส่วนของสตีฟโรเจอร์นี่แหละเพราะผมเองก็วิเคราะห์ไปอยู่เหมือนกันว่าตัวของสตีฟจะมาสร้างเหตุการณ์บางอย่างสร้าง incursion ที่มันจะแบบว่าไม่สามารถแก้ไขได้เลยก็คือมาแล้วมีลูกด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่พวกเราเห็นไปใน teaser แรกไอเด็กคนนั้นนะคือตัวก่อ incursion ชั้นดีฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากส่วนเรื่องอื่นๆก็ดูจะเป็นไปได้บ้างแล้วก็ดูเวอร์เกินไปบ้างอย่างเช่นการฆ่าทอการชุบชีวิตวานด้าอะไรอย่างนี้ที่ผมมองว่ามันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้นิดนึงแล้วก็ในส่วนของแคงก็ดูจะตัดฉับทีเดียวผมรู้สึกว่าดูมน่ะน่าจะเป็นแบบว่าฝาชีครอบกับข้าวอ่ะเหล่า Council of Kang เนี่ยเหมือนจะเป็นฝาชีครอบกับข้าวที่มันใหญ่ที่จะคุมทุกอย่างได้ในโต๊ะกับข้าวแล้วนะแต่ว่าดูมนั้นใหญ่กว่านั้นอีกอะไรอย่างนี้แล้วเขามาแล้วเขาครอบไปหมดเลยกวาดล้างเออเคลียร์ไปทั้งหน้าตักทั้งกระดาษเลยอะไรอย่างนี้ก็ดู make sense สมเหตุสมผลดีที่จะตัดในส่วนของเหล่าสภาแคงออกไปแบบฉับไวแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นแหละผมประมาณนี้พวกคุณล่ะคิดว่ายังไงกันบ้างกับพล็อตเรื่องที่หลุดมานี้ซึ่งดูจะสอดคล้องกับสี่ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเลยแน่นอนเขาอาจจะเอาไอ้สี่ตัวอย่างนั้นไปเต้าเรื่องเต้าราวขึ้นมาก็เป็นไปได้เพราะจุดสังเกตหนึ่งก็คือตัวอย่างที่สี่ใช่ไหมที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่ได้มีพูดถึงอยู่ในนี้เลยนั่นเองเพราะถ้าอ้างอิงจากภาพใบนี้ที่ถูก moderator ของ Reddit ลบออกไปมันก็ สี่ห้า วันที่แล้วตัวอย่างของ Fantastic Four และ Wakanda ก็เพิ่งจะปล่อยออกมาเมื่อวันสองวันนี้เองอันนี้ผมก็ตั้งเป็นจุดสังเกตไว้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถือว่าสุดโต่งและตื่นเต้นมากๆถ้ามันจะเป็นตามนี้จริงๆไว้มีอะไรใหม่ๆอัปเดตเพิ่มเติมเราค่อยมาไล่ประเด็นกันอีกสักทีนึงครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีนะครับ